พรพรรณ เกิดปราชญ์เล่นลีกญี่ปุ่น มือเซตทีมชาติไทยโพสต์อินสตาแกรมเตรียมย้ายไปร่วมทีมในลีกประเทศญี่ปุ่นฤดูกาลหน้า สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดกาแฟบิวตี้สวยหล่อสั่งได้เช่นเคยนะครับ พรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตขอนแก่นสตาร์วีซีโพสต์อินสตาแกรมเผยว่าจะย้ายไปเล่นวอลเลย์บอลวีลีกของประเทศญี่ปุ่นในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งดาวตบวัย 27 ปีที่เพิ่งจะคว้ารางวัลมือเซตยอดเยี่ยมจากรายการไทยแลนด์ลีกพร้อมกับพาทีมเรดไดโนจบรองแชมป์ในฤดูกาล 2020 มาหมาดๆเลยนะครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับพรพรรณได้โพสต์ IG ว่าอะไร Japan is calling นะคะอำลาสนามแบบสวยๆเจอกัน Japan นะคะ คอลวิดีโอหาเราบ่อยๆนะ ซึ่งมือเซตทีมชาติไทยนะครับยังเปิดเผยอีกว่าได้รับการติดต่อจากสโมสรญี่ปุ่นตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ขอเปิดเผยชื่อทีมส่วนตัวยังกังวลเล็กน้อยจากสถานการณ์โควิด -19 และทางญี่ปุ่นเองกำลังจะยื่นวีซ่าที่ประเทศไทยให้สามารถเดินทางไปร่วมแข่งขันได้นะครับ แต่พรพรรณก็ยังมีโปรแกรมการแข่งขันที่จะเข้าร่วมแข่งขันกับทีม PAA นะครับในวอลเลย์บอลซีเล็กประชาชนก ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2563 อีกนะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับระหว่างวันที่ 13-17 สิงหาคม 2563 นะครับ ที่อาคารวีสมหมายจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งนะครับของทีมชาติไทยที่มีโอกาสได้ไปเล่นลีกต่างชาตินะครับซึ่ง เราต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับว่าจะทำผลงานได้เป็นที่น่าพึงพอใจของทีมแต่ว่าพรพรรณยังไม่เปิดเผยทีมที่จะไปเข้าร่วมนะครับที่ ลีกญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตยอดก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับว่าเธอไปอยู่ในทีมไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิด มีอะไรอัปเดตยอดก็จะมาแจ้งให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ยอดจะอัปเดตทุกวันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ